เพราะตราบใดถ้าไม่หยุดครับมันจะสะสมไปเรื่อยๆก็ผายออกผายออกผายออก ใหม่ๆมันโค้งเว้าสวยดีนะครับดูเซ็กซี่ดีนะครับ ต่อจากนี้ไปมันไม่ใช่ครับมันจะเริ่มตกท้องช้างไปลงมาเพราะน้ำเหลืองไม่มีน้ำหนักอยู่น้ำเหลืองก็จะลงมากองลงมากองไขมันก็จะพอกต่ำลงมาต่ำมาตามกฎแรงโน้มถ่วงมันก็ลงมาลงมา แล้วมันก็ห้อยลงมาลงมาลงมาสุดท้ายมาลงที่ขาลงมาที่แข้งมันก็ย้อยลงมาเรื่อยๆเข่าก็จะเริ่มปวดก็จะไปผ่าเข่ามานี่คือหุ่นอะไร ไก่ทั้งนั้น ไก่ทั้งนั้น นี่ก็ไก่ ยังกินอีกใช่ยังกินอีกเพราะไม่มีใครบอกนี่มันคือแสลงไก่ แต่ดูสิครับเขาเหมือนใคร และ คนคนนี้ ไปตามเฟซก็ดูเขากินอะไร เพราะฉะนั้นครับท่านสุภาพสตรี ถ้าท่านเป็นหุ่นแสลงไก่จะตื้อตึบนะครับช่วงล่างโตโคนขาใหญ่ก้นจะโด แต่ถ้าหุ่นไม่กินไก่ครับจะเรียวสลวยสวดทรงองค์เอวเพรียวชะลูดครับน้องคนนี้มีผื่นคันตามก้นตั้งแต่ยังไม่เข้าอนุบาล ไปหาหมอผิวหนังแล้วบอกเป็นโรคภูมิแพ้ ตอนที่มาหาผมนี่ก็ผ่านมาแล้ว4 ปี 5 ปีแล้ว ผมถามว่าแล้วลูกแพ้อะไร แม่บอกก็หมอบอกให้แม่ไปสังเกตเอาเอง เอาแล้วจะรู้ไหมเนี่ย ตอนมาหาผมนี่กางเกงในเปื้อนเลือดนะ แม่บอกนี่ทุกเช้าตื่นมาผ้าปูที่นอนก็เปื้อนเลือดประจำเกาจนตูดแหก นี่เห็นปุ๊บก็รู้แล้วมีกุ้งอยู่มีไก่อยู่มีไข่อยู่มีหมูอยู่ หยุดกิน เด็กนี่ดีหน่อยนะครับหายเร็ว3 อาทิตย์มาดูอีกทีหนึ่ง นี่3 อาทิตย์ ไม่ต้องยา เพราะนี่คือแพทย์แผนอนาคตตามคำพยากรณ์ของท่านเอดิสัน อาหารครับอาหาร เนี่ยดูที่รักแร้ก็ดิ ขึ้นผื่นเกาเต็มเลย พอ3 อาทิตย์หายเองเลย ไม่ต้องทำอะไรมันหายเองเด็กมันหายเร็ว เนื่องจากกินไก่ทอดเยอะเลยหน้าอกก็ขึ้นเร็วหน่อยเนาะ เด็กเหล่านี้เป็นน้ำเหลืองเสียมาแต่เด็กแต่พอไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นโรคภูมิแพ้ไม่รู้แพ้อะไร บอกโรคภูมิแพ้หมด ภูมิแพ้นี่คือโรคสะดวกของหมอนะครับ คล้ายๆกับเวลาวินิจฉัยการตายบอกติดเชื้อเข้ากระแสเลือดไว้ก่อนเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ ก็เหมือนกับเวลาเจอเพลิงไหม้ก็บอกว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะ ภูมิแพ้นี่เป็นวลีสะดวกก็คือพิสูจน์ไม่ได้ เนี่ย ผื่นเต็มขาเต็มแขนเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยผื่นทั้งนั้นเลยอายุมากขึ้นก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทั้งตัวมีผื่นน้ำเหลืองเสียเต็มเลย แต่บางคนมันลามไปทางข้างหน้านะครับพอลามข้างหน้าก็จูก็โตด้วยครับ ในเด็กเราเนี่ยเสียโอกาสในชีวิตหมดเลยเพราะไปถูกวินิจฉัยเป็นภูมิแพ้ความจริงเขาเป็นแสลงอาหาร หยุดกินของแสลงเขาหายตั้งนานแล้วแต่ไม่มีหมอคนไหนมีความรู้เรื่องแสลง อย่างนี้เขาเรียกว่า หมูน่องอวบคนนี้มาจากตรังครับเจ้ากินคอหมูย่างนะ คนนี้ชอบไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่อาทิตย์นึงไป2 หนนะ89 บาทก็บอกมื้อละ89 บาทบอกคุ้มมากกินจนน่องอวบแล้ว น่องอวบแล้วคือขาหมูนั่นเอง ซึ่งตอนที่อวบนะครับตอนที่มันน้อยๆอยู่อาจจะคิดว่าไม่เป็นอะไร แต่จริงๆเจ้าตัวจะรู้ตัวว่าน่องตัวเองมันไม่ควรจะใหญ่ขนาดนี้ต่อมามันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นนี่คนละคนกันนะครับไม่ใช่คนเดียวกันนะครับคนละคนกันทั้งนั้นเลย ผู้ชายก็เป็นนี่น่องอวบเนี่ยแสลงหมูมาทั้งนั้นเลย เพราะกินหมูมากๆก็เลยก็กลายเป็นขาหมูนั่นเอง ก็ตรงกับที่เขาพูดว่า you are what you eat กินอะไรก็ได้เช่นนั้นแหละ เสร็จแล้วนี่หมูก้นดำเห็นไหมครับเมื่อกี้มีคำหนึ่งหมูก้นดำนะ นี่เป็นข้างเดียวครับเป็นข้างเดียว เป็นข้างเดียวก็เป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่เป็นหมูทั้งนั้นเลย ผู้ชายก็เป็นข้างเดียวก็มีเนี่ย โปรดสังเกตนะครับไม่ใช่ตัวอ้วนแล้วจะเป็นนะครับตัวผอมก็เป็นได้ครับ มันเกี่ยวกับว่าก็คนอ้วนคนผอมก็ชอบกินหมูกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ก็มีสิทธิ์เป็นเหมือนกันครับ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะเป็นโรคครับไม่ว่าท่านจะอ้วนจะผอมครับขนาดตัวผอมก็ยังแสลงหมูได้เลย วิธีการทำไง ถ้าไม่รู้ว่าทำไงก็หยุดกินสิครับแล้วมันจะดีขึ้นเอง คนนี้ก็แสลงหมูมาเป็นหมูน่องอวบแล้วสุดท้ายก็เป็นหมูไขมันมันแข็งหมดแล้ว นี่เพิ่งไปกินหมูกระทะออกมาหมาดๆเนี่ย มันแสลงที่หน้าแข้งเลยคนนี้เป็นมานานแล้วสองข้างเนี่ย แข้งนี่หมูแข้งคู่นะคนนี้มาจากพม่านะครับ หนังก็แตกมาตรงส้นเนี่ย มันบวมออกมาครับ นี่ก็แสลงหมูแสลงหมูแสลงหมู คนนี้ดูเท้าที่กระปูดกระโปนหมดแล้ว นี่กินต้มซุปกระดูกหมูอยู่เป็นประจำนี่มีรอยกรีดแล้วนะครับนี่กรีดหนึ่งกรีดนี่กรีดสองกรีด ถ้าไปโรงพยาบาลหมอก็จับกรีดหมดเพราะน้ำเหลืองมากก็กรีดเพื่อระบายน้ำเหลืองออกนะครับ